ได้บอสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ชาแนลเอามายังนี่เอามายังนี่เอามายังนี่
เรามาขโมยน้ำแข็ง
เอา
บุญบ้านแม่ป้า
อันเบิ่งได้บ่ได้บ่นี่เอาเปิดให้ป้าเบิ่งดูนี่เปิดเบิ่งดูสาวนี่
ป้า สนับสนุนโดยโรงน้ำแข็ง
โรงน้ำแข็ง เอ็มเอ
อะไรนี่ M N I
เออ
เออได้บ่ เปิดเบิ่งดูสาวมีบ่มีบ่นี่เออนี่เต็มเต็มเนาะเต็ม
M N I มีเช้า
เต
เนาะเต็ม็เต็ม
มจ้
เช้าเต็ม
เต็มเต็ม
า
เช้าเออ
เต็มเต็มแม่มาตามแม่มาเพื่อน
เอาไปเอาไปเช้าเออ
เออเออ ได้อยู่ได้อยู่สนับสนุนเราที่ยังโครงการยังก็น้ำแข็งฟรีอยู่ที่เรา
เออ เออ น้ำแข็ง
น้ำแข็งฟรี
เออน้ำแข็งฟรีค่ะ
เออเนี่ย
น้ำแข็งฟรีสองจี
ค่ะสาว
สาม จี
เออ
เออเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปสาวไปสาวเออ
ไปไปยางสาวยางสาวยาง
นาง
เออไปไปไปเพื่อนเนี่ยเพื่อนเดินแล้วครับวันนี้เอา
ของเพื่อนนั่นนะของเพื่อน
จักรยานนี่ยังนี่
เจ้า
ยังนี่จักรยานนี่เออ
จ้าสาว
โอ้ยอย่ามาต่อพี่จักรยานพอ
โครงการขี่ปั่นจักรยานค่ะสาวค่ะ
โอ้ไกไปกันเพื่อพ่อบ่
ค่ะปั่นเพื่อพ่อค่ะสาวโครงการปั่นเพื่อพ่อ เออ
เออได้อยู่ได้อยู่ได้ได้อยู่ตามได้อยู่
สาวเขายังไม่ขับ
ทางไหนทางไหนเอาเอา ไปเบิ่งก่อนมีหยังนี่หยังนี่หยังสาวหยังนี่
ว้ายสาวนี่แหละสาวสาวตักไปสาว ตักไปสาวเร็วตักไปสาว
ได้บ่นี่หยังก็สาวหยังนี่
โอ๊ย
หยังก็นี่ปลากระเพราบ่สาว
เออ โครงการนั่นลงอันอีหยังก็ลงบุญสาว
อันนี้อะไร
เออ
ได้อยู่บ่นี่
ตักไปสาว
หมู่ข่อยหมู่
จ้า
อ่ะ
หมู่ข่อยแล้วเป็นโรงทานตัว
อันนี้โครงการอะไรอาหารเพื่อน้องเหรอ
อาหารเพื่อน้องเพื่อคนพิการ
บันยาที่ทำใบสีนะนี่อะไร
เออ คน
พอแล้ว
เนี่ย
พิการเช้า
เอาเบิ่งอะชาได้บ่เบิ่งกันน่ะเบิ่งซุ้มเบิ่งกันน่ะสาว
เออ เออ
เออได้ได้ได้เบิ่งหน้าดูเบิ่งหน้าแม่นน
เออ ไปเช้าไปไปเช้าไป
นี่คือเพื่อนที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาให้มีวันนี้นะจ๊ะ
เออ ไม่มีส่วนว่าเช้า ส่วนเช้า ส่วนเช้า
แม่นนแม่น้ำนนคนใจล้าน อะไรบ่นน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 
ฮะเออ
อีหยังก่อนนี่
อืม
เอาอันนี้อีหยังก่อนนี่ ไข่กะเพรา
ลงบุญค่ะลงทานค่ะ
ได้อยู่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  อีหยังนี่ตับอีหยังนี่
เอากี่จี
ว้าย
ไม่ใช่เอากี่ก้อน
เอาเดินไปกันถ่าไป
ถ้าว่ามีข่าวได้บัดนี้เช้า
เออได้อยู่เนาะได้อยู่ไอ้ยังไอ้ยังนี่มีข่าวเลยตามตามมีข่าวตาม
ต้องหาข่าวก่อน ก็
เอาคุณไม่ค่อย
ไป
โอ้ยไม่ได้ขนมจีนพร้อมเช้า
ไม่ยังนี่ เอาอันนี้เป็นนมจีน
อ่ะ
แต่มันไม่มี
นมจีนน้ำยาจากแม่นนท์ผู้เดินโฉม
น้ำยาวอ่ะ เช้าไปเช้าไป
ไปไปไป ขอบคุณนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พลังพิชญ์ด้วยค่ะวันนี้ที่มาไลฟ์สดให้ให้เพื่อน
น้ำนนอลังการโชว์ค่ะ
โชว์กับบารมีชาแนล ได้บอนี่ยังนี่อาหารยังก็ดี
ผัดกะเพราค่ะวันนี้จะมาทำโรงทานผัดกะเพราค่ะ
โอเคไปเดินวิ่งไปเดินวิ่งไม้
ไปค่ะ
มันนี่คือโครงการเดินวิ่งไม้ เอานี่คือทำ
ว่าเขาต้องปั่นจักรยานในที่จริงอะนะ
ได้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  นี่คือเพื่อนนะครับเพื่อน
นี่โอกาส
อนังกันโชว์
จัดการเก็บไว้ทันที
ไอ้บอส
ย้ายคนเห็นหน้าเธอคนนี้อีกต่อ
มาทำบุญที่วัดค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะ
นี่ค่ะ
ให้มันหายสาบสูญไปได้จริงๆเข้าใจบ่
แสดงว่าลูกพี่ฉันยิงมันนะสิลูกพี่
ถูกต้อง
ไม่
สวยหลายสวยเดือนหนึ่ง
ไม่มีปัญหา
เออไม่มีปัญหาครับ ลูกพี่สบายใจเลยสั่งก๋วยเตี๋ยวกิโลเดี๋ยววินจะจัดการให้ครับ
ดีมากให้กูไว้ใจเลยนะ
ครับโอ้พอ
เธอเก้าอี้เหลืออีกบ่เก้าอี้แม่ป้าฉันแล้วบอกว่าเอามาเลย
ที่หาในบุญกฐินที่ไร
สวัสดีครับแม่บาร์บี้ชาแนล
ชื่อบาสค่ะ ชื่อบาส
ไอ้ดีเท่า
มาใหม่
กระบอก
เป็น น้องบาสเป็นน้องใหม่ในกลุ่มนี้ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องแฟนเพลงด้วยนะคะ น้องบาสมาใหม่
บาร์บี้ชาแนล
กันดอกเอ้ยเอ้ยอย่าน้องนั่นมองแล้ว
ไอโอนไอโอน
ว่าเขามาอยู่
ไออัน ฝากช่องกันแน่นี่
ดาว ฝาก
บอกเองบอกเอง
นี่ไงอดอนบ้องฝากช่องดูยายอัน
ขอเสียงคน
เงยหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมาสู่กับช่องฉันเงยหน้าขึ้นมา ไม่ยัน
อย่ารุ่นน้องเลย
ไว้หน้ามาฉัน
ชักกะลียำชาชาแนล
ไม่มีอย่าง เจ้านี่มันเป็นกะหรี่เก่าอยู่เมืองสารคาม
อยู่ไกลๆนึงเนาะ
ช่องกะหรี่ยำชา
พี่น้องคนฟังเห็นอย่างหนู
จากออกนี่ซิมี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็น้ำผัวมึงก่อน
แม่ น้อง
น้องมาใหม่บ่นี่
ชื่อน้องบาสครับอายุยี่สิบสาม
กะหรี่ชาแนล
ชื่อน้องบาสครับ อายุ ยี่สิบสาม ปี เรียนการบัญชีและการโรงแรมมมส
จะตายบอกว่าเขากับว่า
น้องบาสมาใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องแฟนเพลง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องบาสด้วยนะคะ
น้องบาสที่ดาสาเกียรติร้อยเอ็ดปีนี้
อันน้องไหนนี่ น้องไหนนี่
ลูกหยีลูกหยีคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียกับเอิญไซโลจะสามารถโยก
เพียงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้ยกูนี่มันสมควรอายพี่น้องนะลูกใส่เมียใส่ใครเป็นผัวมึงยังไหนกูถามเนี่ย
อ้าวกูจะแกล้งกันมาที่ถ้าเราเอ็ดจับปากมึงได้หรอ
เอา